MIE ที วี Make ไอ ที easy ไฮไลท์ของ MIE ที วี ในวันนี้ คุณกำลังหาถุงกันน้ำเอาไว้ใส่อุปกรณ์ไอทีไปเล่นสงกรานต์หรือเปล่าคะ ถ้าใช่ วันนี้ MIE ที วี จัดหนัก คลิปทดสอบสารพัดถุงกันน้ำห้ามพลาดนะคะ และเทคนิคสุด basic ที่คุณอาจไม่รู้ กันหัวขโมย iPhone setting เอาไว้ก่อน สบายใจชัวร์ทั้งหมดนี้คุณจะได้ชมใน MIE ที วี
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
My Delivery สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MIE ที วี Make ไอ ที easy รายการเราจะทำให้เรื่อง ไอ ที เป็นเรื่องง่ายสุดๆสำหรับคุณค่ะ เอาล่ะ และ MIE ที วี ในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าอีกไม่นานเรากำลังเข้าดาวไปเรื่อยๆ เข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์ซึ่งเป็นเทศกาลที่คนไทยหลายคนรอคอยมาก <laughs> เป็น festival ที่เราได้หยุดยาวนั่นเองนะคะไม่เกี่ยว นั่นก็คือ festival ที่ประเทศไทยนั้น โอ้โห จะมีงานรื่นเริงกันตลอดเลยทุกจังหวัดไปที่ไหน คนจะมีความสุขจะสาดน้ำใส่กันโดยที่ไม่มีใครโกรธค่ะ แต่อย่างไรก็ดีวันนี้ซีก็เลยมีทิปส์เล็กๆ ให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปเล่นเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณเป็นคนติดมือถือหรืออุปกรณ์สื่อสารมากๆ อุปกรณ์ไอทีที่อยู่กับคุณ รับรองว่ามันจะไม่เสียเพราะเรามีการทดลองต่างๆ ที่พิสูจน์มาแล้วว่าคุณควรจะปกป้องอุปกรณ์ไอทีของคุณด้วยวิธีไหนบ้าง ด้วยทีมผู้เชี่ยวชาญของเรานั่นเองนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องที่เป็นไวรัลสุดๆ ไปเลยในฝั่งยุโรป ไวรัลคลิปนี้เขาบอกว่า I believe I can fly ทุกคนมีความคิดว่าเราอยากจะบินได้ ส่วนบางคนไม่เพียงแต่คิดเขาลงมือทำด้วย แต่วิดีโอนี้ fake หรือไม่ fake ไปตัดสินใจเองค่ะ
จาโนสมิธวิศวกรชาวฮอลแลนด์ได้ทำการประดิษฐ์ปีกที่ทำจากเครื่องร่อนและที่สำคัญคือการใช้สมาร์ทโฟน เพื่อช่วยในการบังคับมอเตอร์และอุปกรณ์บางส่วนจากเครื่องเกมวีที่จะช่วยการเคลื่อนไหวของแขนทั้งสองข้างครับ โดยโปรเจกต์นี้เกิดจากความฝันของเขาที่อยากบินได้เหมือนเด็กหลายๆคน แต่ต่างกันตรงที่เขายังไม่ลืมฝันเหล่านั้น และพยายามเพื่อให้มันเป็นจริง โดยทำการวิจัยและทดลองมาเป็นเวลากว่า แปด เดือนเลยทีเดียวครับ ความสำเร็จของหนุ่มคนนี้ทำให้เขามีชื่อเสียงและได้ออกสื่อทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ และรายการโทรทัศน์ไปทั่วยุโรปเลย แต่อย่างไรก็ตามได้มีผู้ชมหลายๆคนโต้แย้งหลังจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอดังกล่าวครับว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์หลอกลวงด้วยหลายๆสาเหตุเช่นทำไมคนส่งต้องวิ่งหนีทำไมขาของนายจาโน่ถึงลอยค้างเหมือนซูเปอร์แมนขนาดนั้น คนปกติค้างขาไว้อย่างนั้นขณะร่อนไม่ได้ครับ บางคนให้เหตุผลโดยให้สังเกตที่ปีกว่าถ้าปีกทำจากผ้าทำไมไม่ได้หุบหรือป่องตามที่กระพือปีกเลยครับ ถ้าปีกไม่จับลมแล้วมันจะไม่มีแรงเพียงพอที่จะช่วยให้คุณบินได้แน่นอน บางคนบอกว่าทำไมภาพเบลอในเมื่อมีเงินสนับสนุนโปรเจกต์ในการสร้างขนาดนั้น แต่ไม่มีเงินซื้อกล้อง หรือจงใจถ่ายให้เบลอเพื่อปกปิดข้อผิดพลาด และผู้ชมคิดอย่างไรกันนะครับ
ก็อันนะคะก็ต้องบอกว่านี่เป็นคลิปวิดีโอที่หลายคนออกมาจับผิดเยอะมากว่าดูแล้วหูคุณเนี่ยมีเงินมีต้นทุนเนี่ยมาทำการทดลองอะไรแปลกๆตั้งเยอะแยะทำไมถ่ายภาพออกมาแล้วมันดูมัวๆเออบางคนบอกว่ามีจุดจับผิดเยอะกว่านั้นอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าใครจะไปรู้ล่ะเรื่องนี้มันก็อาจจะมองอีกมุมนึงก็คือคุณดูแล้วคุณได้แรงบันดาลใจไหมล่ะคือคนบางคนเนี่ยเขาฝันคนหลายคนต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเรามีความฝันที่จะทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดแต่ว่าน้อยคนที่จะลงมือทำให้สามารถทำได้สำเร็จจริงๆอย่างไรก็ดีนะคะหวังว่าคลิปไวรัลคลิปที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นแนวแรงบันดาลใจให้หลายๆคนได้ทำตามอย่างที่ฝันทำสำเร็จหรือไม่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำแล้วกันนะคะแต่ช่วงต่อไปนี้จะพาคุณผู้ชมที่ชอบฟังเพลงอ่าบางคนฟังเพลงนี่จะมีหูฟังแบบของตัวเองหูฟังแบบครอบหูบ้างหูฟัง in-ear บ้างหูฟังแบบจะ in จะ out ear ก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือคนที่ชอบใส่หูฟังบ่อยๆต้องดูให้ได้เลยค่ะเพราะว่าข่าวนี้หูฟังของคุณอาจจะทำให้หูคุณไม่ฟังอีกต่อไปค่ะ
เมื่อพูดถึงหูฟังก็มีอยู่หลายแบบหลายขนาด แต่ที่นิยมมากๆขณะนี้เลยคือแบบ in-ear ครับ หรือแบบที่ยัดเข้าไปในรูหูของเรานั่นเอง ด้วยเหตุผลที่ทำให้รู้สึกว่าเสียงมันเข้าไปถึงแก้วหูชัดสะใจ แต่ล่าสุดมีคำเตือนมาจากผู้หญิงคนหนึ่งจากรัฐเท็กซัสครับ ที่เธอได้เดินทางบนเครื่องบินเธอสังเกตว่าหูฟังสองข้างของเธอไม่เท่ากัน แต่เธอไม่ได้สนใจอะไรครับ เพราะยังรู้สึกว่าได้ยินเสียงเป็นปกติครับ จนกระทั่ง สองถึงสาม วันหลังนั้น เธอกลับรู้สึกเจ็บจี๊ดในหู และรู้สึกมึนๆ เธอจึงพยายามใช้ไม้ปั่นหูเขี่ยในหู แต่ก็รู้สึกว่า ติดอะไรอยู่สักอย่าง และยังรู้สึกเจ็บอยู่ หลังจากนั้นเธอจึงหาหมอ เมื่อคุณหมอส่องกล้องในหูแล้ว คุณหมอได้คีบสิ่งหนึ่งออกมา นั่นคือชิ้นส่วนเล็กๆของหูฟังแบบ in-ear ของเธอที่หายไปนั่นเอง คนไหนที่ใช้หูฟังแบบนี้ก็ระวังไว้นะครับ ใช้ได้แต่ต้องสังเกตให้ดีด้วย และเลือกหูฟังที่มีคุณภาพนะครับ เพราะไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวครับ ยังมีหลายๆคนที่หูฟังหลุดติดหูอยู่ ต้องระวังให้ดีนะครับ ทางที่ดีไปหาหมอดีกว่าครับ
พูดตรงๆค่ะคุณผู้ชมคะซีเป็นคนที่ไม่ชอบหูฟัง in-ear ที่สุดในโลกแหละเพราะซีรู้สึกว่าหูฟัง in-ear มันยัดหูเราจนเรารู้สึกว่ามันอึดอัดคับหูอะส่วนหูฟังที่เป็นแบบครอบบางทีแบบถ้าเราอยากได้อรรถรสเยอะมากๆเราก็เราก็ใส่มันบ้างนะคะแต่ว่าส่วนตัวซีแล้วซีชอบหูฟังแบบธรรมดาที่สุดเลยอะคือเอาวางไว้ตรงหูอะมันดูแล้วมันปลอดภัยกับเรามากที่สุดคือมันไม่ได้แบบตัดเสียงรอบข้างซะจนเราแบบอันตรายเวลาถ้าเราเดินอยู่แล้วเราไม่ได้ยินเสียงอะไรรอบตัวเราเลยนึกออกไหมคะบางทีก็คุณก็ลองเลือกเทคโนโลยีบางอย่างให้มันเหมาะกับสภาวะชีวิตปัจจุบันด้วยอย่างที่บอกว่าโลกเทคโนโลยีบางทีเราไม่ใช้มันก็ไม่ได้ตายเพราะว่ามนุษย์ไม่ได้เกิดมากับเทคโนโลยีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกใช้ให้สมดุลกับชีวิตเราด้วยนะคะแบบนี้แหละเห็นไหมเวลาแบบหุบเข้าไปในเรายังไม่รู้อยู่สักนานแล้วจนแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อันตรายมากๆเลยค่ะมาต่อกันที่เรื่องของเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพกันบ้างดีกว่าเห็นเรื่องนี้ก็เลยหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นจะไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถบอกว่ามีความจำเป็นกับชีวิตได้เท่าเทคโนโลยีเพื่อการบำบัดทำให้คนป่วยเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นอย่างเช่นอาการของโรคพาร์กินสันที่สามารถทำกายภาพบำบัดด้วยเทคโนโลยีนี้ได้ค่ะ
โรคพาร์กินสันหรือคนไทยเรียกว่าโรคสันนิบาตเป็นโรคที่คนไทยเข้าใจผิดว่าไม่ค่อยมีคนเป็นครับ แต่จริงๆแล้วทั่วโลกนั้นมีคนเป็นโรคชนิดนี้กันมากเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุและที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาก็มีวิธีที่จะช่วยบำบัดผู้เป็นโรคผ่านเกมครับ โดยทางผู้ผลิตนั้นเป็นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย ที่พยายามให้ผู้ป่วยโรคนี้ได้ออกกำลังกายโดยรู้สึกสนุก โดยในเกมจะช่วยให้ผู้ป่วยยืดและทรงตัว เพราะผู้ป่วยโรคนี้มักมีอาการสั่นและมีปัญหาเรื่องการทรงตัวครับ ทางผู้พัฒนาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเกมจะคอยปรับความยากให้เหมาะสมกับผู้ป่วย ซึ่งจะช่วยให้การกายภาพบำบัดนั้นช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างมากครับ ซึ่งทางผู้ทดลองได้กล่าวว่าเธอสนุกกับการออกกำลังกายมากขึ้นเยอะเลยครับ จากผลการวิจัยได้พบว่าหลังจากที่ผู้ป่วยได้ออกกำลังกายกับเกมนี้ สิบสอง สัปดาห์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ป่วยที่เล่นเกมนี้สามารถก้าวเท้าได้ยาวกว่าเดิม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและสามารถเดินได้เร็วขึ้นและทรงตัวได้ดีขึ้น เทคโนโลยีนี้ช่วยได้จริงๆครับ
ปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักที่จะให้คุณหัวเราะกันได้ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทยที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่คุณลองนึกภาพดูเวลาที่คนสูงอายุมาจับอุปกรณ์ ไอ ที แต่แบบพยายามจะเล่นเล่นเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุที่เขาพยายามจะถ่ายรูปตัวเองแต่กลายเป็นการถ่ายวิดีโอ ใครๆก็เคยเจอค่ะมุกนี้คุณแม่ซีก็เป็นเหมือนกันค่ะ
Look up my nostrils.
Pirates! Pirates!
Check.
Ooh, Grandma, yeah, girl, yeah, yeah, girl.
Oh. Put you up on the market, right?
A little my mouth, my mouth.
You'll have to end it now, Don. You have to. I can't stand anymore.
โอ้โห ระดับนี้คงเทียบกับระดับคุณพ่อคุณแม่เราไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นถึงระดับอากงอาม่าเราน่าจะถูกกว่า ด้วยอายุแล้วเนี่ยซีว่าน่าจะมีปาเข้าไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เลยนะคะ บุคคลในคลิป แต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะ นี่เป็นการใช้เทคโนโลยีที่ดูแล้วเขาน่ารักมากๆเลย พยายามจะเรียนรู้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์ต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ มีเทคโนโลยีดีๆ อย่าลืมแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบ้างละกันในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงถ้าใครมีโอกาสได้ใช้เวลากับพวกท่าน ลองหยิบเทคโนโลยีน่ารักน่ารักแบบนี้ไปสอนท่านดูบางทีเราอาจจะได้เห็นมุมน่ารักและโพสต์มาบอกซีบ้างนะคะ ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าใครเตรียมตัวไปสาดน้ำเล่นสงกรานต์คุณจะต้องดูให้ได้ เพราะว่าซีมีวิธีให้มือถือของคุณ ไม่หายไม่เสียและถูกปกป้องอย่างดีช่วงหน้าค่ะ MIE ที วี Make ไอ ที easy.
Microsoft Office สองพันสิบ ง่ายกว่าที่คุณคิด ใครที่เพิ่งเริ่มใช้ และยังไม่รู้ว่าจะใช้งานยากหรือเปล่า ลองหามาอ่านกันดูได้ทุกแผงหนังสือค่ะ รับรองเลยค่ะว่าคุณจะต้องใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้นแน่นอนเลย
คุณกำลังมองหาโน้ตบุ๊กอยู่หรือเปล่า เข้ามาที่เว็บไซต์ โน้ตบุ๊กแปดแปดแปด ดอท คอม สิครับ เว็บไซต์ โน้ตบุ๊กแปดแปดแปด ดอท คอม เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลโน้ตบุ๊กจากทั่วทุกมุมโลก ส่งตรงถึงหน้าจอคุณ พร้อมอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการโน้ตบุ๊กและ gadget สุดล้ำ ตอกย้ำความเป็นที่สุดด้วยการรีวิวโน้ตบุ๊กทุกรุ่นทุกแบบพร้อมทิปเทคนิคเด็ดๆ โน้ตบุ๊กแปดแปดแปด ดอท คอม คลิกเลย นิตยสารดีๆที่รวมทุกซอกทุกมุมเกี่ยวกับ iPhone โฟร์ ของคุณ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจการใช้งานและแอปพลิเคชันต่างๆของ iPhone โฟร์ ให้นิตยสาร iPhone โฟร์ Guidebook เป็นคำตอบของคุณ พบกันได้ทุกแผงหนังสือทั่วประเทศ
My Mobile และ My Tablet นิตยสารที่รวบรวมเรื่องราวของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตไว้ในเล่มเดียว หากคุณกำลังเลือกซื้อแท็บเล็ตหรือมองหามือถือสักเครื่อง ให้ My Mobile และ My Tablet เป็นเล่มแรกที่คุณนึกถึง พบกันได้ทุกแผงหนังสือทั่วประเทศ
นิตยสาร Notebook Plus นิตยสารเล่มแรกและเล่มเดียวในประเทศไทย ที่อัดแน่นด้วยข้อมูลโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ พบรีวิวโน้ตบุ๊กที่เจาะลึกและ Notebook Buyer Guide ที่ช่วยคุณเลือกโน้ตบุ๊กได้อย่างตรงใจ พบกันทุกต้นเดือนบนแผงหนังสือทั่วประเทศ
ผู้ช่วยที่ทำให้คุณคุ้นกับระบบปฏิบัติการ Windows Phone เซเว่น ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดจาก Microsoft ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิง เข้าใจง่าย และรวดเร็วกว่าเคย กับคู่มือ Windows Phone เซเว่น พบกันได้ทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันพิเศษที่จะถึงนี้ คุณหาของขวัญให้กับคนที่รักแล้วหรือยัง วอตสันกลาส ดอท คอม เพื่อความสุขของคนสำคัญ